สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลําเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องยังอีกแม่ที่พระท่านตั้งมาปูสิมาถาปูสาธาเลยที่แม่
ไปที่นี่ว่องนึงว่องพูดเป็นจังพูดว่า
จ้า
สิให้จังไหนมาในอันงวดที่แล้วก็ได้ทอดกฐินเด
อะถ่าจักหน่อยก่อนถ่าจักหน่อยก่อนมีผู้มาญาดอกถ่าจักหน่อย
ไม่ไม่ทำไมมันเละจังอ่ะ
บ่เลยดอกเดี๋ยวเพิ่นก็มีวิธีของเพิ่นอยู่ดอก
บ่มีดอกนี่
เพิ่นก็
ไม่มีหยังนี่
เดี๋ยวเพิ่นก็เอาไส้ไส้มาเทลงดอก
บ่
เพิ่นบ่ให้นั่นดอกเดี๋ยวมีวิธีอยู่ดอก
อุ้ยมันเละมากเลยอ่ะ
กะบ่ทันฮู้ว่าสิเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวรอรอจักหน่อยก่อน เพราะว่าเพิ่นน่าสิเล่นอยู่อัน
มึงนั่นสิพูดอีกแล้วนั่น
วงหนึงอันนี้นะ
ก็เจ้าเป็นสิบ่เป็นประสาทบ่
บ่บ่เป็นภาษาดอกเป็นอันนี้ล่ะ
เป็นคนนี่บ่
แม่นนะ
บ่ข่อยตีหมองมันเละนี่ล่ะอีพี
บ่เละบ่เละเดี๋ยวเพิ่นเก็บให้มันบ่เละดอก
มันมาตอกไว้แล้วนี่
อีหลีบ่
เพิ่นตอกไว้ตั้งแต่มื้อนั้นพู้นนี่เพิ่นยังบ่ทันมาเก็บ
เอาหมองตีนโตบ่น่ะ
นี่บ่
กู้ไว้ก่อน มันสิแห้งแน่เขาว่าใกล้บ่อันนั้นเขาตอกไว้แล้ว
เขาสิตั้งเขาเจ้าสิตั้งเวทีเวทีหนึ่งเนี่ย
วิธีหนึ่งอยู่หันมันสิไปนั่งจังไหนได้อีกวิธีหนึ่ง
อันนี้ของวงสอง
เข้าใจว่องนี่ล่ะข่อยได้นอนอยู่ศาลามื้ออื่นข่อยทอดเลยข่อยไว้ทอดกฐินเลยเห็นบ่ข่อยได้นี่เสื้อนี่
<laughs> โอ้เสืออีหลา
นี่เสื้ออีลาสีผู้นี่บ่นั่งผืนหนึ่ง
เอานี่ก็ได้เพื่อไว้ซื่อๆเนาะ
เนาะ ผู้ไว้ก่อน
อีหลามามาน้ำเพิ่นนี่ถือบังคับมาหรือเต็มใจมาลูก
ใจจ้ะมาเถอะ
เออเต็มใจ เต็มใจเออแล้วไปสัน
ก็อยากมาหาอุ๋งอิง
โอ้ยจะมาบังเอ้ยอุ้งอิง
ค่ะ
เออองเองเวทีมองนั่น
ไปมาหาอุ๋งอิงค่ะ
แม่น หน้าก็อยากเบิ่งอีหลาอุ้งอิงคือกันบ่เคยเห็น
อยากเบิ่งหมดทุกคนล่ะค่ะแต่อีหลาไอดอนค่ะ
อืม เลิศเลิศ
จ้าเลิศค่ะ
มาหาอุ๋งอิงค่ะ เละปันใดกระบืนมาเบิ่งเนาะ
มาแต่ทางไหน
มาอุทุมพรจ้า
มา อุทุมพร
โอ้สิว่าเสียใจแน่นอนยกเลิกเนาะบ่ได้ไปเล่นให้เบิ่งเนาะ
ก็นานเด้ออยู่อุทุมพร
เออแมน
บ่ไกลตัวจักโล
บ่บ่ไกลดอก
บ่ไกลดอก
สุเจ้าขับรถมาบ่
ขาโมไซค์มา
แม่มอไซค์
ขับมอเตอร์ไซค์มาจากโลเว้ามาตรงๆสารภาพมา
บ่แม่นสิมาจากบ้านบ่แม่นสิสามสิบกว่าโลบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ออก ออกจากบ้านเรามาถึงศรีเกตสิบสามกิโล
เออ
จากสิบสามกิโลมาบ้านหนองคูอีก
ประมาณสิบเจ็ด
เออ ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ
สามสิบ
สามสิบ
ยี่สิบสามสิบกว่า
กว่า ป้าใจใจมากกะลีตัวเนี่ย
ใจค่ะ ใจนี่ดูเสื้อค่ะ
มื้ออื่นเช้าจังสิเมื่อ
อาบัตรที่อยู่ไสมันปูสายแล้วอยู่วัดก่อน
อันอยู่วัดค่ะ
อยู่สิมาอยู่วัดก่อน
แซงว่านี่มากินข้าวกินน้ำนี่เล่นมา
วัด วัดที่แล้วนั่นค่ะกันนอนอยู่ศาลาค่ะ
ปาดปวด
เจ้าไล่สดก็อยาก
มืออื่นเช้า
พวกม่วงบักแต้ง
อาย
มา มืออื่นเช้ามาก็ได้ทอดกฐินเลยจ้า
ปวดพวกม่วงบักแต้งอีหลี
จ้าข้าบ่จ้าว่าหนูมาได้เสื้อแห่กฐินนี่
คักตัว
พูดนี้เลยบอก
ผู้นี่บ่มันมันมันสิ
ข่อยยังบ่ทันรู้ว่าเขาเจ้าสิแสดงอยู่ไสเด้อปูไปก่อนก็ได้
ปูไว้ก่อนเพราะว่า
แม่น
มันเละเอาเหลือน่ะ
จังว่าก็เพราะว่าซุเจ้าอยู่นี่บ่ได้ไปบ่ได้ไปไสแล้วว่า
บ่จ้าบ่ได้ไปค่ะ
เออ
เพราะวันอุ้งอิงก็แล้วมาแล้ว
ป้าดพี่น้องมาจากอุทุมพรพะนะอันนั้นเนี่ยนะครับมาจากทางไหนเฮา
ในเมือง
โอ้มาจากในเมือง
มาปูไว้นี่นี่
มาปู้ไว้มื้อนั้นแมันว่า
หายบ่ได้มาเอา
สาดกันร้อยเบิดเนาะมาเมื่อนั้นร้อยเบิด
หนูมาเดี๋ยวหนูย่างไป
เอามื้อนี้จังไดก็ขอซะขอขออะ
ขอทอมือหนึงค่ะ
ขอซะ
แม่แหละป้านี่แล้วค่ะ
เจ้าคือว่าไงอีหลาบักตะไคร้
เนาะ โอ้ยก็จังเดี๋ยวอีหลาเพิ่นจัดการดอกเดี๋ยวจังว่ากันคอยก็มาอยู่นี่หามื้อเด้อนี่
แมนข้อยก็เห็นเจ้าคือกัน
อืมเอา
สู่เขาเฮา
อ้ออ้ออ้อมองนี่ล่ะแม่ว่ามันจะค่อยสีมือแน่
อย่ามาเบิ่งเอื้อยอุ๋งอิ๋งติ
เพิ่นเคยถ่ายรูปนำแล้วเพิ่นก็อยากมาอีกเพิ่นว่า
อืม อื มเอาธรรมดาเลยอะไปกันจากมาเลยเนาะ
มึงสิเอามองคุณบ่
มองใดนี่เหรอ
อีหลาก็น่าสินอนนั่นแหละเมื่อคืนเพิ่นมาแต่
แต่มื้อนั้นได้มองนี่แล้ว แต่พอดีเลย
อีหลาน่าสินอนพักแหละเพราะว่าเพิ่นมาแต่สุวรรณภูมิเมื่อคืนนี่
อันนั้นเขาตอกตอกไว้แล้วได้นั่น อันนั้นเขาตอกไว้แล้วเขาตอกแล้ว
พี่น้องครับโอ้ย เวทีวงหนึ่งยังบ่ทันได้ลงพ่ออันก็มาปูปูบ่บ่ปูถ่าได้ไหม
ปูจากมาแต่อุทุมพร
บ่พูดไหนยามบ่ได้ทั้งหน้าป้านั่นกันยังบ่ได้ทั้งหน้า
ปูปู
เอา
จะเอาหนีบ่
ว่ากันไป
อันนี้เขาตอกแล้วเขาตอกแล้วเขาจอก
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นซุมเจ้าสิได้ย้ายไปอวยไปทางพุ่นบ่บัดนี้
มื้อนั้นได้มองนี้ จ้ะ
แม่นซุมเจ้าบ่แม่นคือเจ้าสิแสดงพุ่นบ่
เสียจังสิ
เออเอาจังซั่นติเอาจังซั่นเลยติ
ใจมันรักมันได้ซุหม่อง
อันนั้นมาขายปลาหมึกแล้วมาปู้สาดน่ะนะ
ปูศาสตร์แล้วเมื่อนั้นศาสตร์ตะเกีย
มื้อนั้นสาดเสียปะนะ
เอ้ว
โอ้ยเงือดไหลเนาะ
พูดลองลองแรงแรงๆดูศาสตร์มื้อนั้นก็ได้
เอาๆๆ
อันอันนี้เพิ่นเฮ็ดอีหยังไว้เนี่ยจ้า
อันนั้นเพิ่นตีคอกไว้ราคาเพิ่นจอง
ระวังนะจะจะไปตำสายสิญจน์คือเจ้าเด้
โอ้สิปูไปทางใดเอานี่บ่มาพี่บ่
เอาเอาน้ำกันเนี่ยล่ะล่ะ
เอาตอมาพี่บ่จังใด
โพดว่าโพดว่ายายเอ้ยพวกพี่น้องมาจากอุทุมพรนะเนี่ย พี่น้องเจ้าเนี่ยฮะ
เอ้อมากูตุ้มป้อนอีก
มาจากทางไหน
สารคามบลบือผุนเด้
จักโลบ่มันสองกว่ามันบ่
ว่าว่าเท่าใดบัว
มีบ่นี่ไผนั่นหาแดกดากเตี่ยโอ้มาจากสารคามบ้านเฮาพัว
บลบือผุนล่ะ
มือเปิดวงได้ไปบ่ล่ะ
บ่ได้ไปจ้า
โอ้เลยมันจะสดเชยมือนี่
แม่นจังว่านั่นมื้อ
หรือว่าตั้งแต่มือวันที่สามสิบบ่มา
มื้อนั้นมาแล้วก็ยังว่าศาสตร์ก็เสีย
สาดเสีย สาดก็เสียหัวกระดาเอาเข้าไป
ใจอย่างเดียวสิมาเบิงออบออบบ่อยู่
พี่ออฟก็ติดนั่นแหละติดบ่เป็นหยังดอก
มันเสียใจมากมันอยากดูอ่ะ
อยากดูหมด
อืม
อยากดูออฟ
เดี๋ยวก็สิวนไปวนมาอยู่ดอก เดี๋ยวก็เจอ
มันจะไปที่เขตอุทุมพรบ่
เออเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอเพราะว่าเล่นสีเกียรติหลายอยู่ดอกสำนี่เจ้าตามไปเบิดแหละบ่บ่บ่มีหยัง
ค่ะอันนี้เพิ่นตีคอก
ตั้งใจอยาก
อู้ซัก
แล้วของเพิ่นเบิดแล้วเพิ่นตีคอกไว้
มาดูออฟด้วยนะ
อืมเอ๊ะจังใดล่ะเพิ่นเพิ่นก็มีภาระอันนั้นของเพิ่นเนาะเข้าใจ
แมนเพิ่นไปทั่วยี่สิบวัน
ยังอยู่หันล่ะนั่น
โอ้ของแท้ตัวเนี่ย แม่นี่ของแท้บ่แม่หรือหยังเนี่ย
ยายา
ยาของเราเราเบิ่งส่ำใดลูกเราเบิ่งขนาดไหนเราติดขนาดไหนบอกให้
ไปสู่หมอง
ไปไปทุกงานค่ะ คืองานที่อยู่ศรีสะเกษไปเบิด
เจ้าไปทุกงานหรือบ่เนี่ย
อีหลี
อัน
มีหมอลำอยู่ไสก็ไป
อันนี้เจ้าดึงหลานมาบ่หรือว่าจั่งไหน
แม่น บ่หลานให้มานำ
หลานอยากมาอยู่แล้ว อีหลาให้มานำแต่แต่งานน่ะไปทุกงานดีบ่ล่ะ
ไปทุกงาน
ไอ้ดังกับอีหลาอุ้งอิงมานเฮาแหล้วเนาะ
ปาดบ่ได้เกี่ยวกับไผเล่นบ่
เออ บ่อยากไปก็ขี่มอไซค์ไปเลย
บ่บ่มีไผสามารถสิดึงฉันได้
ใช่ ถูกต้อง
ว้าโผดโฟงม่วงบักแต้งใช่ปะ
ของแท้
โอ้ย
ปวดบ่งโม่บ่แต่งแล้ว
คักคักคักอีหลีเอาเอาปูปูปู
มี ปีที่แล้วมีสากำแพงห้าคืนบ่ ไปทั้งห้าคืนเลย
โพดโพ
อีหลาอยู่หม้องไหนไป
สากำแพงไงน่ะ
หาอีหลา
คัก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 เอา
อืม
อีหลาอยู่บ้านน้องมังกี้ก็ใกล้บ้านอีหลามาเด้
นี่ เปิดเทอมมื้ออื่นด้วยนี่ แต่ฉันมา
บ่เป็นหยังดอกลูกไอ้มือมือก็แค่ไปจดอันนั้นซื่อๆดอก
เออ เปิดเทอมมื้อ
เออไปก็บ่ได้บ่ได้อิหยังดอก
ต้องไปเอาเฟืองมาอันนี้เนาะ
ยายสิได้หันทางพุ่นบ่ฮ้าว
หันตัวเนาะ
เอาหนูสิเมื่อขายจั่งใดเนาะบาดเนาะ
แต่เบิ่งมันเพิ่นอันนี้ก่อนว่ามันสิลงไหนมันเลยแห้ง
เออเดี๋ยวคันหันสิเอาไปให้
เพิ่นต้องกลางเวทีก่อน
เอาไปให้แหน่เด้อ
นาน
เอาไปให้กันเนาะ
ข้อยเห็นเจ้าดูอยู่
เออ
ขายของอยู่ถนนคนเดิน
โอเค
โอ้หูจักกันเอาไปมา
จัดการได้นี่
ปกติมื้อนี้จะไม่ขายของถนนคนเดินย้อนหมอลำบ่ไปขายของ
ไอ้ขายของปะเนี่ย
ปกติบ่ได้
อาญาก็ขายของนี่เนี่ย เจ้าขายหยัง
ขายเสื้อผ้ามือสอง
ประจำอยู่วังไหนบอกให้ฟัง
ไปขาจรในถนนคนเดินเสาร์อาทิตย์
พี่น้องผู้ใดที่ไปหูนะไปไปเดี๋ยวพี่น้องไปอุดหนุนสาราเนี่ย FC ล่ะ
มื้อนี้บ่ขายมาเบิ่งหมอลำ
มื้อนี้ปิดงานเพื่ออีหลาโดยตรงเลยนี่โดยตรงนี่
โดยตรงเลยค่ะ
โดยตรง
ของมาค่ะ
เดี๋ยวสิย้ายไปให้
ยายให้นำแหน่เด้อ
เดี๋ยวจะง่ายไปให้ดอก
ไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
เจอกันมื้อแลง
เบิ่งแต่พูดหลายไปเบิ่งเจ้าของเด้ออยู่ช่องบ่าวตุ้ยเด้อพิมพ์ว่าบ่าวตุ้ยลำเพลิน
เบาตุ้ยเห็นบ่
OFFiCIAL
จ้า
เออ
เออ
เพอเวอร์อยู่หั่นแหละขอยาวขึ้นหน้าจอ
โอ้ยอยู่หันละ
ง่ายไปใส่บ่
อันนั้นก็แม่นว่านั่นก็อย่าว่าได้มาปูสาดอันนั้นทั้งนั้นกะปาดโพดพวกมักม่วงมักแต้งเถอะว่าสะอ้อนสะอ้อนปาดพี่น้องนี่ครับนี่แหละ
ของสิได้ซื้อผ้ายางมาปูอีก
ด้วยความฮักความแพงอีหลานี่น้องพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ฮักบ่แพงนี่บ่นั่นเนี่ย
บ่ฮักบ่แพงอีห
บ่มาเด้
อืม
ล่าไผสิมา
ผู้หนึงก็ปิดร้านผู้หนึงก็โอ้ย
ผู้หนึงบ่เลี้ยงหอดหลานเด้อมื้อนี้แล้วแต่
เอาละ
แล้ว
หลานก็บ่เลี้ยง
ร้านก็บ่เลี้ยง
หลานก็บ่เลี้ยงแล้วแต่เด้อมื้อนี้ปล่อยแม่
ของก็บ่ขาย
อีหลาเรียนอยู่ไสไหนโรงเรียนไหน
โรงเรียนแบบคะยูคะยู
น้องหยัง
น้องน้องส้ม
ส้ม
น้องสมบ่ได้ไปโรงเรียนนะคุณครูมื่นล่า
ยาพามาเบิ่งหมอลำ
ยาม แม่นยามว่าเจ้าของอยากมานำมาลามันบ่มีโอกาสมันบ่มีด้นๆนั่นแหละ
ด้นๆสิได้มา
น่ะข้อยก็เลยเว้าเป็นเลยบัดนี้
เงินด้นๆเนาะ
แต่ก่อนผมก็ไปนำวงหนึ่งผมบ่ได้พอผมมาวงสองผมก็บ่มีโอกาสได้มาทางศรีสะเกษจักเทื่อ
มื้อนั้นอยู่ไส
เพิ่นสิเฮ็ดจังไดเพิ่นสิเอาอันนี้มาเทบ่
สาวน้อยลำเพลินโชว์
โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
ค่ะ
อ่ะบ๊ายบายเป็นกำลังใจ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้เจ๊อะไรเนี่ย
เจ๊แหม่มค่ะ
เจ๊แหม่มนะพี่น้องขายไปเรื่อยๆ
จ้า
ตลาดคนเดินถนนคนเดินนั่นแหละไปซอยเล่าแนวอุดหนุนซอยแนว
ผมคนเดินศรีสะเกษจ้ะ
อ่า พี่น้องมื้อนี้มาให้กำลังใจบ้านนี่หลายพี่น้องบ้านจันทร์
ตุ้ยเบาตุ้ยเบาตุ้ยซื่อๆบ่
บ๊ายบายสวัสดีครับ
จ้า.